ลมบีบีเลยบัดทีนี้ ลมบีบีเลย ลมแห้งเนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนเขาน้องซ้ายแพ็คละค่ะ จะเอาขึ้นเล่าแล้วเนาะค่ะเนาะ รุ่นว่าจะได้จักถุงเนาะค่ะเนาะ มันซื้อถุงมาเจ็ดสิบถุงเบิ่งว่าถุงสิ สิพอบ่ค่ะทุกคนหรือว่าถุงสิเหลือเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจะได้ฮอดเจ็ดสิบถุงบ่ แต่คาดการณ์มาจะได้หลายค่ะทุกคนค่ะ อาจถุงอาจสิบ่พอเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศแดดค่ะทุกคนค่ะเบิ่งแดดค่ะ บางทีก็ส่งสิบดส่งสิบ่มีแดดแต่ก็มีแดดคือเก่า คุณทิมคนขยันค่ะหามบ่ฟังหรอกค่ะทุกคนเฮ็ดก่อนหมู่เลยกวดต้อม กองกันไว้ก่อนหมู่เลยแต่แต่ คนอื่นเขาบ่ได้ลงมือเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะอยู่ทั้งพุ่น ขยันคัก อืม บอกว่าบ่ให้เฮ็ดตากแดดแต่บอกบ่ได้กับทุกคนกับพุ่นน่ะเฮ็ดทวนๆๆอยู่พุ่น แดดจ้าเลยโอ้แดดมาแห้งแถวนี้ แต่ว่าก็ลมค่ะทุกคนค่ะ ลมสิสวยอยู่ รุ่นรุ่นรุ่น รุ่นว่าจะได้จักถุงเนาะ คุณน่ะข้าวคัดพิเศษ ข้าวหอมมะลิคนนี้ค่ะทุกคนค่ะ หอมมะลิแท้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านยายเพ็ญ เฮ็ดแต่หอมมะลิแท้ค่ะทุกคนค่ะ โกยเอาโกยเอาดิ
ได้บ่หน่อยนะโกยเป็นเดือนหนึ่ง รวยตอนนี้รวยตอนไหนวะโกยเป็นเดือนหนึ่ง
รวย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 
โอ้หมดทุกอันนี่
รวยรวยรวย อืม
เรากระมานปีนี้ขาดแต่ผ้าห่มโอ้ย
อืม
คัดแต่ได้ของ
คนน่ะหลายถุงเลยนี่ อืม กองนี่ก็ใกล้สิเลี้ยวแล้ว คนน่ะกูจิ้มโกงดากโกงก้นอยู่ค่ะทุกคนเฮ็ดอย่างคักเลยทุกคน เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ นะ อันนี้คือข้าวน้องทรายเนาะค่ะเนาะ ข้าวเอ่อที่เอาไว้นี่คือจะเป็นข้าวปลูกพร้อมค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าคัดมาอย่างดี อืมเพิ่นน่ะเฮ็ดห้ามห้ามมาฟังเด้เพิ่นน่ะเฮ็ดก็เหี่ยออกพุ่นน่ะเฮ็ดอย่างหนักเลยเด้พุ่นน่ะเออโอเคกูดโอ้ยเฮ็ดหน้าขึงขังแท้พ่อใหญ่เฮ็ดหน้าขึงขังแท้เมื่อยบ่ไทยเฮ็ดเอานอน
Not yet.
ยังเพิ่นนั่นว่า
Have my cocoa.
<laughs> ใส่สีแขนยาวปลุกเพิ่นว่าลูกลูกหมาเพิ่นอยู่ข้างหลังค่ะทุกคน ยังมาโชว์พลังใส่พร้อมให้ทุกคนเห็นบ่ห้ามบ่ได้เด้นี่ ห้ามบ่ได้ห้ามบ่ให้เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ดอก คนมันเนาะเนาะ มันคักมันแน่ ต้องปล่อย ปล่อยเฮ็ดไปเลย มีการมาโชว์กล้ามโชว์มัดใส่ <laughs> ใส่กล้องพร้อม <laughs> คนเห็นบ่เมื่อกี้นี่ <laughs> อืม
นี่หมันเขาได้ขอเมียให้รถรถรับ
หมานเข้ากันทุกคนอยู่ปีนี้ เสร็จแล้วค่ะทุกคนกองนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว โอเคกูดกำลังมาเว้านำนี่แหละทุกคนเมื่อกี้นี่ขึงเครียดบ่ย่างโดนเด้นี่พูดนะแนมหน้าใหญ่ๆเลย คักแท้ๆเนาะผู้ใหญ่เจ้ามันเนาะสวัสดี เอฟ ซี คุณทีม
What I got? Hello.
ฮัลโหลคุณทีมมันเนาะมันมัน
Yeah, it's hot.
เพิ่นน่ะม่วนว่าซั่น
ฝรั่งทำนาว่าซั่นก็ว่าไป
ฝรั่งอีสาน
เออฝรั่งอีสาน
ห้ามเราบ่ได้เด้นี่เราเครียดเด้นี่
ฝรั่งสารคามทำนา very good
<laughs>
ก็ว่าไป
ห้ามไว้เราเฮ็ดเราเครียดเด้นี่ห้ามบ่เฮ็ดเวียกเครียดเด้สิบอกให้ฝรั่งบ่คนนี้บ่คือบ่คือคนอื่น เครียดแล้วแป๊บเดียวแล้วทุกคนก็สิแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดเนาะสิได้ฮอดเจ็ดสิบถุงบ่เพราะว่าน้องชายเอาถุงมาแค่เจ็ดสิบถุงค่ะถ้าบ่พอก็จะได้ไปซื้อใหม่เนาะค่ะเนาะรุ่นรุ่นถ้าได้ฮอดเจ็ดสิบก็ถือว่าได้หลายแล้วค่ะเพราะว่าเอาไปขายก็หลายเอาไปขายก็หลายแล้วเอาเอาเอาไปขายสองรถเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็จะได้ถุงหนึ่งพอดีบ่คิดว่าได้ถุงหนึ่งพอดี ใครเนี่ยทุกคน มี มีลมมาแห้งๆแล้วก็แดด แดดก็บ่ค่อยแห้งค่ะใครเนี่ยอยู่ แดดบ่แห้ง โอ้ลมคักลมแน่ Quick, you know? Quick. Yeah. Quick. โอ้ลมทุกคนเบิ่งค่ะ ลมแห้งเด้ลมอย่างแห้งเลย อืมต้อมต้อม กะจิย่างปูนพร้อมเนาะค่ะเนาะ ที่ยังบ้านได้ต้อมอันนั้นสิเอาไป สิไปสีค่ะ ทุกคนนะสี น้องไส้ว่าอ่าหมู่ สั่งซื้อหลายว่าซั่นว่า อ่ะสิเอาไปสี ลงกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ อาจจะ
เพื่อนเนี้ยใส่ใส่ร่ม
อาจจะพอดี ถุงเนาะ คิดว่าพ่อบ่ อาจจะพ่ออยู่ ขาดนิดน้อยแม่นบ่เพื่อน อู้นพุ่นนั้นรถมองพุ่นอีกน้ำนอรถรถท่าท่าอีกเด้ อืม รถมองรถท่าท่าเดี๋ยวไปสี สีลงกรุงเทพ เออเอาไปฝากอัน โอ้ลืมตัวละสงา ฝากสร้างกล้องน้ำในเด้อ
เออบัดนี้ อ่า พวกกันละ ของฝากของตอน ผมกล้ามากครับน้ำมันแม่ผมผมใครต้องกินขนาดผมบอกนะ อยากหาเจอผมบอก
ทุกคนเขางามงามเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เขาเป็นงามมาก นะ คุณทีมกอกเลยอันนี้มากเลย
เออ ใช่อยู่พี่ดิมต้องจัดการสถานการณ์
คนอื่นเฮ็ดครึ่งข้างคนยกเว้นสง่า แต่แต่ง่าเฮ็ดบ่ถึงตา <laughs> ฝรั่งหายเลย โอ้พออยู่ดอกเพื่อนอันนี้น้ำ น้ำเหล้าอันนี้มัดหนึงน่ะนี่พออยู่ดอก คิดว่าพออยู่นะถุง เออใครอยู่ค่ะทุกคนค่ะแดดพอแห้งเนาะเออปล่อยให้ให้เราเฮ็ด ปล่อยเราเฮ็ดกับคนมัน บ่คุยกันโดน พอมากอกเนาะทุกคนเห็นบ่ มาโชว์กล้ามโชว์หยังใส่ยายเพ็ญเห็นบ่โชว์ใส่กล่อง ก็สิบอกว่าเพิ่นแข็งแรงหยังประมาณนั้นล่ะทุกคนค่ะเออ เอาแข่งกันโอเค go เอ้ยคักแท้เนาะ มีการแข่งกันพะนะ <laughs> มือเราใหญ่กว่าหมู่แล้วก็สิเต็มก้อนอีหลีนั่นล่ะ <laughs> คุณน่ะ เออ <laughs>
โอ้
Yeah.
เพิ่นบอกว่าบอกพ่อกันเลยใช้เก็บกวนมารอบกันเหลือ
เพิ่นว่าเจ้าได้หลายกว่าหมู่เมื่อกี้นี่ คนเสื้อสีเขียวนี่คือน้องไซลาแม่ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ
ข้าวตากปูนคือหนัก
เป็นน้ายายเพ็ญเองค่ะทุกคนครับมาจากกรุงเทพนั่นแหละค่ะ
ข้าวตากปูน ตากดังเขียวหนักมัน
มาจากกรุงเทพมา มา เกี่ยวข้าวมาตากข้าวขึ้นเล้านี่แหละค่ะ
เอาพร้อมยัง จ้าเย็นๆนะจ้ามา เอาเลยเลยสู้สู้สู้ไม่ไหวหรอก
แต่คนใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่คือหมู่หมู่เนาะค่ะเนาะ หมู่ยายเพ็ญ
นานอยู่ช้ามา
ค่ะเป็นเพื่อนกัน
ข้าวตากดังเขียวน้ำดิน น้ำตะปูน ข้าวตากปูนน้ำตะปูนเลย
แป๊บเดียวค่ะทุกคนก็ดีอยู่ดอกค่ะทุกคนค่ะแดดบ่มีเนาะอืมก็ดีอยู่ปล่อยเราเฮ็ดไป
ว่าบ่ยากหรอก
ปล่อยเราเฮ็ดไปถ้าบ่ให้เฮ็ดเราก็เครียดเห็นบ่ พอยายเพ็ญไทยๆเรา ช่วงต้นคลิปเนาะอ่ะ พอเราหันมาหากล่องแล้วก็ยกกล้ามยกหยังใส่กล่องนั่นล่ะทุกคนค่ะ <laughs> ประมาณว่าเพิ่นแข็งแรงหยังประมาณนี้ทุกคนค่ะ สรุปว่าเขาน้องชายได้หลายเนาะค่ะเนาะได้หลายอยู่ค่ะ ได้หลายถุงอยู่หมานโอ้ยดันเฮียจ้อย ตั้งแต่ใดเนาะพ่อใหญ่เอ้ย ล่ม แพ็คเสร็จเรียบร้อยก็สิเอาขึ้นรถก็เข็นเข้าบ้านเอาไปใส่ ยุ้งใส่เหล้าไว้เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศกอกเขาแพ็คเขานี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้หน้าหนองทรายเนาะแต่ว่าก็บ่ทันได้แล้วเด้ยังอีกหลายหม่องค่ะ ของแม่ของยายเพ็ญของน้องสาวเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ คิดว่าก็สิล่าช้าอยู่ดอกปีนี้ คิดว่าสิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทีม บ๊ายบาย